คนนี้จีว่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับMayStudioCh ชาแนลอีกแล้วเย้ วันนี้จะมาสอนลง mod The Sims 2นะฮะ จะลงยังไงก็มาดูกันเลยดีกว่าโอเค แต่แรกนะคะให้เราเข้า Google เหมือนเดิมฮะ มันเป็นอุปกรณ์กายของจริง โอเคก็เขียนคำว่า mod The Sims 2ค่ะพอเราขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนเอายังไงก็ได้นะให้เราไปดู Facebook หรือจะเป็นพวกลิงก์เว็บอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นผมจะดูของพวก Facebook มากกว่าแต่อันนี้ผมจะมา นี่ดูเปิดเว็บละกันนะไม่เปิด Facebook หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีลิงก์มากมายเลย อันนี้อะไรเนี่ยขึ้นจังเลย โอเค ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมฮะให้เราเลือกตามใจชอบ เดี๋ยวนะ เราเลือกนะ เวลาผมเลือกผมก็จะเลือกมากกว่านี้แหละ เลือกเอาไหนประจำกายก็ได้เอาแบบ จะดูเลิศหรูตามสไตล์ อย่างเช่นพวก ทรงแนวนี้ หรือเป็นแนวพวกนี้นะ โอเคแล้วก็กดไปที่ลิงก์นี้เลย สำหรับใครที่อยากจะโหลดนะคะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วกัน ใต้ล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะขอหาอีกนิดนึง นี้ก็สวยนะ เดี๋ยวจะลงพวกนี้กันดีกว่า เดี๋ยวโอ้ย เยอะจริงเยอะจัง งั้นเป็นแนวนี้แล้วกันนะ กดโหลดเข้าไปตรงนี้เลยลิงก์มันจะอยู่ด้านใต้ล่างถ้ามันไม่มีกดปุ่มให้เราก๊อปลิงก์แล้วไปวางใส่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคขึ้นมาหน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย จึ๊บ โอเคนะแล้วเราก็รอไป เสร็จแล้วนะฮะ ให้เราเปิดไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาปุ๊บ เย่โอเคพอเราเปิดมานะฮะเราก็ไปที่ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ตามด้วย document document เดี๋ยวเราสักครู่ค้างตลอดเลย โอเคพอเราขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะให้เรา ดูข้างล่างมันจะมี EA เกม2อันใช่ไหมฮะ2อันใช่ ให้เรากดอันที่อันแรกนะ The Sims 2โอเคมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าใครไม่มีไฟล์คำว่าดาวน์โหลดอย่างนี้นะฮะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเองเลย โอเคผมก็สร้างมาแล้วนะ แล้วก็กดคลิกเข้าไป แต่ของทุกคนจะโล่งหมดเลยใช่ไหมยังไม่ได้ลงอะไรแต่ของผมลงมาแล้ว เป็นโหหมดแล้วพันพันล้านล้าน1,000เชียวนะ โอเคแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็คุมแล้วลากไป โอเคมันก็จะอยู่ในนี้แล้วเย่ เสร็จแล้วนะให้เราปิดไว้นี้แล้วก็กดเข้า The Sims 2 ได้เลย ถ้ามันขึ้นอะไรนะฮะก็ให้กดคำว่าเปิดใช้เนื้อหาปรับแต่งนี้นะฮะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะรวดเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาสอนทำปกนะ
おはようのオーディションして髪型もバッチリ OK 金曜日は頑張らなくちゃ。